สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องราวความรักที่ยิ่งใหญ่ และการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของนันทะ น้องชายต่างมารดาของพระพุทธเจ้า นันทะเนี่ยเป็นหนุ่มหล่อ รวยเสน่ห์แถมกำลังจะแต่งงานกับนางฟ้าของเมืองชนบทกัลยาณี สวยจนใครๆก็อิจฉา แต่แล้ววันแต่งงานพระพุทธเจ้าก็เสด็จมาโปรด นันทะมากับเราเถิด พระพุทธองค์ตรัส นันทะวางเล แต่ด้วยความเคารพก็ยอมตามไป บวชเป็นพระ แต่ใจน่ะคิดถึงแต่ชนบทกัลยาณีตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงทราบนำนันทะเหาะขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหล่านางฟ้าสวยกว่าชนบทกัลยาณีอีก นันทะตาโต โอ้โห สวรรค์ พระพุทธองค์ตรัส นันทะบำเพ็ญเพียรแล้วจะได้นางฟ้าเหล่านี้เป็นรางวัล นันทะฮึกเหิมตั้งใจปฏิบัติธรรมสุดๆ แต่แล้วพระพุทธเจ้าทรงพาไปนรก พบแต่ความทุกข์ทรมาน นันทะสลดใจ ข้าไม่อยากมาที่นี่เลย พระพุทธองค์ตรัส ถ้าไม่บำเพ็ญเพียรก็ต้องมาที่นี่ นันทะตระหนักได้ว่า สวรรค์ก็ยังไม่พ้นทุกข์ จึงตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง เพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ในที่สุดนันทะก็บรรลุ Arhat สละความสุขทางโลกสู่ความสุขที่แท้จริง นั่นคือนิพพาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสุขชั่วคราว แต่คือการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนั่นเองครับ